สวัสดีครับเนอะ วันนี้ลาบ ขอถามหน่อยเถอะเนอะ ผมลาบควายเนี่ยวันนี้นะ เขาก็กลัวไอ้เนาะ จะหักจะต้นอีนะเนาะ เลือดควายเป็นบ่มีเป็นเอาเลือดงัวใส่มันจะเป็นยังพ้องหา
ข้าไม่เขียงนะ
เดี๋ยวขอเล่นได้แกเนอะ เนาะ แกบอกว่าจะหลับแน่นๆหน่อยนะเคี้ยวแกบ่ดีนะ <laughs> เสียงไม่เคาะสะเปาะไหวฝ่ายคอนกรีต มีดเล็กแรบนี่นะเนาะเราหัวเนาะ พูดสำคัญนะ นี่วันนี้ลาบควายเนาะลาบป่ากับเมินละนี่ประเดี๋ยวนี่ห้องผมนี่ตะเมินนะน้ำทะลุทุกปังนะประเดี๋ยวฟื้นคืนชีพมาแล้วเนอะ ง้อมหากูคนเนอะวันนี้เล่นเล่นไอ้หยันกันเนอะ มา แดงปลื้มปลื้มวันนี้บนเวเตอร์หัวมามือแดงแน่นอนนะ <laughs> อันนี้หนานเด็ดเนอะ คนเจ้าของนะ คนเนี่ยบุญเรืองกันนะ
ครับครับ
คนบุญเรืองนะหันอี้นะเจ้าชู้นะนี่นะ
ไอ้ยา ใช่กา
คนคนที่สอย
คนที่ว่าเตอ
คนสอยบุญสมัยนะ <laughs> เสื้อสีม่วงเลยนะอะไรยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ยเลยนะ ผมมีแฟนนักขนาดนั้นสองหมื่นกว่าคนแล้วนะไม่ใช่อย่างไม่ใช่แฟนแต่แฟนคลับเนอะ <laughs> อ้าวขอเล่นเยือดใส่งั้นไม่จะลาบเนอะลาบควายแต่ไปซื้อเป็นว่าเลือดมันบ่มีเปิ้นก็เลยเอาเลือดงัวเข้ามาแทนถ้าจะได้อยู่เนาะ มันอันเดียวกันเนาะ
นี่เหมือนน้ำพริกหมูกรอบ
หากแหกา
หากเหก้า วันนี้นะเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือเนอะ
ครับ
เดี๋ยวกำลังอุ่นเข้าอยู่นะ มันต้องเขา ข้าวเย็นนะบ้านเขานะข้าวเหนียวเนาะอ๋อเดี๋ยวถ้า ข้าวใหม่ๆอีปั๊ดเราหมอกองเปิดฝาฉีเรียบร้อยมันถึงหอมมันมันอมเนาะ
ครับ
อ๋อไม่นะ บัดเดี๋ยวนี้นะสักทีนึงกูเตี้ยไก่มันจะขันประมาณ ห้าโมงหกโมงเจ้านะบัดเดี๋ยวนี้ตีหนึ่งหรือว่าเที่ยงคืนที่ขันแล้วเพราะว่าขันกินข้าวข้าวใหม่เออ
เข้าใหม่
อยากกินข้าวใหม่
มันถึงมีแต่แล้วเนาะเอาขออนุญาตปะโถฝอยแกเนอะเดี๋ยวเป็นจะยิงเอาแก้วแล้วนี่
<laughs> อ่าละ
เออยังไปเปิด
อืม
อืม
เที่ยงหมดแล้วเนาะ
บาแต่ละเนาะบักแก้วตับไตคนไหนอยู่ตรงปุ้นเนอะ
ไอ้เนื้อของแกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะฆ่าแม่เขียงก็เหมือน
อะไร ข้าไม่เขียงกันเนาะขอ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 หลับกันเนาะ <laughs> อย่าว่าเขาเรามาจ้าง
อ๋อข้าวแกมก่อนครู
ปา เครื่องไหนเนาะ สุดยอด ไม่ใช่ บ่ใจสุดยอดมักประเทศนะสุดยอดไป
ต้มแล้วครับนั่นนั่นต้มแล้วครับ
ไปอีกเหรอ
สุกแล้ว
ไปป้าไปร้านมันเนอะนี่นะ สุกแล้วแต่
ครับ
ครับสุกแล้วต้มแล้ว
นี่เติมเป็นต้มแล้วนะนี่นะเรา
โอ้
ฟังเสียงลง เพียงไม่เกาะสะเปาะไหวฝ่ายคอนกรีต มีเล็กแหนบ เออห้ามไปแปะอย่างอื่นนะ นี่แหละ แต่ว่าคุณแก้วจะได้มานี่เนี่ยว่าเราม่วนเด้อวันที่สาวเนี่ยโรงเรียนนี่นะ เพื่อจะทำผ้าป่าซื้อตีนี่แหมสามงานสิบสองตารางวาน่ะ เนอะ หมดงานเดี๋ยวผมจะ
อ่ามาช่วยกันมาช่วยกัน
โฆษณาเนี่ยมาช่วยนะหอมกันเนอะ นี่นะสุดยอดพอแล้วกันพอแล้วเนาะ
ครับครับ
พอแล้วเนอะ โอ้โห สุดยอดเนอะ วันนี้ลาบควายแต่ใส่เลือดงัว <laughs> มันได้สองอย่างเนอะ ลาบควาย ทุกอย่างเป็นควายมัด แต่เลือดนะใส่เลือดงัวนะป้าท่านงัว บอ แงะแงะบอ เอาเด้อหนานเด็ดเด้อคนบันบุญเหลืองเนี่ยคนเจ้าของนะ คนมักม่วนนะเสน่ห์แรงคนนี้นะเด้อ อุเรนม่วนเด้อจะได้กะมากินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงด้วยกันเด้ออีน่ะป้าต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 าโอ้เล่นไอคิวไอแหงนเข้าไปนะ มัน หลังจากเนี่ยการเนี่ยงานวันข้ามเมื่อยมาแต่เหมือนยาทิพยาจันก็หนาเนาะ <laughs> อะไรไอแหงนเข้าไปนะเอ้า หมออีก็หนา เดี๋ยวจะ สังหารละเด้อเล่นไอแหงนไปนะป้าวันนี้มา โอ้เอ้าขอบคุณมากที่ติดตามหลับตัววันนี้เล่นหลับไว้ใจใส่ใส่เลียนง้วยเนาะมันจะมันจะก็คนใหม่ก็ มันจะหมอกคือเนาะปะโอเอาละหนานเด็ดปุงแล้วเด้อมาแควนปะโอ้โห คิวแอ่งเลยนะมาแควนเนี่ยนะเนาะ สุดยอดสุดยอดครับเด้อเอามีก่อนหนามากินข้าวแรงตัวกันเด้อลาบควายใส่เลือดงัวเด้อจะล้ำมาล้ำเด้อวันนี้สูตรใหม่นะครับสวัสดีครับ <laughs>